สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนยจ้า มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดเมนูง่ายๆจ้า เป็นยำปลากระป๋องเอาไว้มื้อนี้ ปลากระป๋อง ปลากระแป๋งจ้า
มื้อนี้แม่มาอยู่หลังกล้องจ้า
คือจะกินยำปลากระป๋องจ้า กินเมนูยำๆ แม่ว่ายำปลากระป๋องแม่ลูกว่าซั่น
ไปอยู่เคียงแม่เนยกันนะ ฟังว่าเขากล้องนิดนึงกันนะ
แม่
ย่างไปนั่งเคียงแม่เนยดู
ก็สิมีเป็นตะไคร้ละจ้า พริกซอยในซอยมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเป็นผักหอมรวม มะม่วงจ้านี่ มะม่วงแล้วก็นี่จ้าเป็นหยังเนาะ เอ้า ตะไคร้อันเก่าเนาะ แม่เนาะ ว่าบ่เห็นเลยเมื่อกี้ นี่ก็ซอยพริกมันเรียบร้อยจ้ะ พริกแห้งเฮา ยำใส่นี่กันเลย ฟาง เอาพริกผงมาแยกให้ฟางหลังนี่ เอ๊ะ ไม่ลืมมาตัวนี้
ฟางพริกผงมาให้เอื้อยแหน่เด้อลูก
อุ้ย ว่าซั่นเพิ่นว่า
เก่งเด้อหลานขอเร็วๆลูกเร็วๆ ทั้งลูกทั้งหลานล่ะเร็ว
ๆ นัวแท้
ใส่เนาะพริกผง
ใส่ลงไปเลยจ้า ปลากระป๋อง ปลากระแป๋งเฮา
ใส่เห็นพริกผงบ่ลุง อู้ มีคนเห็นบ่
เดี๋ยวเราเอาเองก็ได้ นี่จ้ะ
เป็นสาวใส่ยากเด้น้องฟาง
นี่ไปเอามาเรียบร้อยแล้วจ้าเมื่อกี้ <coughs> นางอาจสิบ่เห็นเนาะแม่ ได้พริกผงกับน้ำปลามาเพิ่มจ้าเลย แซ่บแท้ ซุมเหลือนี่ก็บ่ถิ่มจ้า น้ำปลาใส่แม่น้องเนยก็ได้ปรุงอยู่แล้วจ้า ได้มายำอยู่แล้ว ล้างเอาซอสมันก่อนได้แม่ ล้าง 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 เอาซอส เอาซอส สองกระป๋องจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนำกัน กินนำกันเลยจ้า คนเนาะแม่เนาะ ตอนแรกเนาะแม่เนาะ
แม่น
ปรุงลงในปรุงใส่น้ำปลาด้วยจ้านี่ ปลากระป๋องสองป๋อง แม่จะไปยืนซะบ่แม่
เออ
นี่ บู๊ น้ำนี่หลาย น้ำจงเลียงนี่ใส่น้ำ แม่น แล้วก็ใส่น้ำปลาไปเรียบร้อยจ้า ต่อไปกระปรุงใส่พริกผงจ้า บัดนี้ ใส่ลงไปเลย
ขาดบ่ได้ชูรสด้วยลูก
จ้า
เพิ่มจักหน่อยเนาะ
พริกผงเพิ่มจักหน่อย น้ำปลาใส่แล้วไหมเนาะ
จ้า
คนเลยจ้าเลยบัดทีนี้
ใส่แล้วบ่ลูก ใส่
น้ำปลาใส่แล้ว ใส่น้ำมันเลย โอ้ยัง คนก่อน คนก่อน จ้า ต่อไปก็จะใส่ผงชูรสจ้านี่ จักหน่อยได้ไหมเนาะ ไม่ได้ใส่หลายได้ไหมเนาะ
แม่น มันนัวแล้วเนาะ
จ้า คนเลยบัดนี้เฮา ยำปลากระป๋องสองป๋องจ้า ป๋องเดียวย่านบ่อิ่มเบิดเฮียนแล้วแม่เนาะ
แม่น
เลยเป็นสองเลยจ้ามื้อนี้ ต่อไปก็ใส่นี่จ้า ที่เนยเตรียมไว้ พริกจ้า พริกโดดใส่ลงไปเลย แล้วก็ตะไคร้จ้า หอมๆ ที่เนยซอยไว้ ต่อด้วยบักม่วงจ้า หน่วยหนึ่งพอดีเนาะแม่เนาะ หน่วยน้อย ผักหอมรวมจะใส่ลงไปเลยเฮา ขวด ขวด ขวดลง เรียบร้อยจ้านี่ นี่งามๆ สวยๆ เลย ผักเฮาอีหยังเฮาแม่
หอมเนาะ
จ้า หอมจ้า หอมตะไคร้ ตะไคร้สิใหญ่ๆ จักหน่อย จากในซอยเอง ไปกินกับผู้ดีได้ไหมเนาะ แล้วก็คนจะมันยำมันเข้ากันจ้ะ บ่ได้ใส่บักนาวแล้วจ้ะ เมนูนี้ใส่บักม่วงแทนได้ไหมเนาะ น่ะ ผักมันก็ใส่ลงเทียเดียวเลย
อาหารง่ายๆ ก็เป็นอาหารสุดโปรด เป็นอาหารเด็ดเลย
จ้ะ
ของง่ายๆ ก็เป็นอาหารแบบพิเศษพิเศษเลยตัวนี้
จ้า แม่ว่าจะจางๆ หน่อย
ใส่จังหน่อย
เรียบร้อยจ้าบัดนี้ ตักใส่จานกินเลยเฮาแม่
ถ้าดิอันตักกินแต่น้องเนยเลย ซึ่งมันก็แบ่งไว้ในนั่นเลย
จ้า
จังว่าเป็นเยียนกิน
เรียบร้อยจ้านี่ โชว์หน่อยแม่เนาะ
แม่น
ที่เหลือคือเก็บไว้จ้านี่ พูนเรียบร้อย ผักมาจ้าบัดนี้ มากินกันเลยจ้า บัดนี้แซ่บๆ กันเลยจ้า พูน แทนแทน ข้าวโรยซอสมันเรียบร้อยจ้า น้องเนยเป็นคนติดซอสจ้า ก็เลยใส่ซอสไปเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ คือเก่าละจ้า มีมันฮ้อนเนาะแม่เนาะ ไปเฮ็ดหยังแล้วก็เหงื่อออก เหงื่อซะ
ฮ้อนจ้า
จ้า เมื่อวานนี่น้องเนยเฮ็ดคลิปบ่เหงื่อออกปานใดเด้แม่ยินแม่ ฝนตกมาแล้ว อันนี้ฝนบ่ตกจ้า ครึ้มยัง เมื่อวานนี่บ่ตกเนาะแม่เนาะ ครึ้มคราวเดียว บ่คมฮ้อนนี่ โอ้ ฮ้อนแฮง เพราะอยากให้ฮอดสงกรานต์จ้า เพราะอยาก <laughs> ให้ฮอดเมษาหลังเลยนี่ มาบัดทีนี้จ้า กินกันเลย มากินก่อนเหรอแม่ คือเป็นจังบ่อยาก
กินแล้ว พ่อแม่น่ะ
โอ้ นี่จ้า อันนี้ไว้กินยามแลงติแม่ แม่บ่กิน
จ้า เพิ่นกินกับทอดปลาจ้า กับน้องฟาง เหลืออีกอยู่ เอาไว้เทื่อหนึ่ง ซุมทอดเบิดแล้วจ้า จงแม่เอียบไว้อยู่
ว่าจะถามว่ายังอยู่มากินใส่กับไปนั่นแม่ ทอดปลา
สิปิ้งก็ได้ สินึ่งก็ได้จ้า ยัง
นี่ก็ได้มากเลยนี่แม่ นี่คือ
ทักสอนมาละมั้ง เนี่ยตื่นมาเห็นอยู่ซั่น
นี่แจ่วบองมาแม่
อ้ายทักเพิ่นไป อันถ่ายคลิปกับไอ้หนูจ้า
จ้า แมงดาบ่นี่แม่ นี่แมงละหยังเอิ้นนี่แม่
แมงละงำลูก
แมงละงำเนาะ แม่ ยืนนะ ให้มันนะ แจ่วบองเฮา
ถ่ายเฮ็ดคลิปตึกแหว่าซั่น เพิ่นว่ากับไอ้หนูมื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาลงมื้อใดล่ะ เพิ่นคลิป เพิ่นมีคลิปหลายเด้ หนูละเฮ็ดซุมื้อ มื้อละสองคลิปสามคลิป
ใส่ลงไปเลย เฮามาเฮ็ดแจ่ว มีหยังกินนั่นจ้ามื้อนี้ แม่งามมันยังบ่ได้ล้างเนาะแม่ เราบ่ได้มากินสัก
อาจสิเห็นก้อยอยู่จ้าหลายมื้อ
จ้า เป็นช่วงเป็นยามเนาะแม่เนาะ เอา คือจะบอกก่อนเนาะ แซ่บแล้วน่ะ มันกินง่ายๆ เหรอ เอาเมนูหลัก
เก็บซ้อนได้ดี มันเพื่อซ้อนใบหลายๆ เออ เอาลงไปได้ดี
นี่มาใส่ยำปลากระป๋องมาเลย แซ่บๆ จ้า
อาหารง่ายๆ จ้า แต่ก็แซ่บ
มันแบบใครจะบ่เป็นปานใด อาหารทะเลแม่มื้อ
อาหารติดคุกเขาว่า
ได้
ปลากระป๋อง ฟังดังอยู่นะลูก
อาหารกระป๋องจ้ะมื้อนี้ แซ่บไหมแม่ แซ่บว่าบ่ได้กินโดนเนาะจ้ะนี่ ส้มบักม่วงพอดีมามีเฮ็ด หอมตะไคร้ น้ำซอสมันก็นัวแล้วเนาะแม่เนาะ น้ำซอสมะเขือเทศเนาะ เอาจานมันฟูนะจ๊ะมื้อนี้ พริกลูกโดดพร้อมจะกินเข้าไปเลยแซ่บ ตะไคร้ใส่สี่หัวนี่แม่ตะไคร้เนี่ย
หัว
เลยหอมแฮงคักจ้ะ แซ่บ พอดีว่ามีแม่ใส่น้ำปลากันนัวแล้วแม่เนาะ เค็มๆ เผ็ดๆ ส้มๆ มันนัว มันก็คือแซ่บ ยำปลากระป๋องสามรสจ้ะนี่ บ่มีรสหวานหรอก
หยังเนี่ยลูก เปรี้ยว เผ็ด เค็มบ่คือหยัง
นัว เปรี้ยว
เปรี้ยว เผ็ด นัวติ
นัว
ว่าเปรี้ยว เผ็ด เค็ม
บ่เค็ม มันแซ่บอยู่
จ้า แม่เว้าหยอกซื่อ
มันบ่หวานแม่ค่อยว่า
บ่หวาน เขาบ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ
น้ำตาลก็สิบ่แซ่บแต่แบบนี้
บ่แม่นแนวใส่น้ำตาลนะลูก
จ้า กินง่ายๆ ถั่วพูเหลืองว่าจะยังกินได้อยู่แม่ แซ่บนะแม่ ซื้อมา 10 บาทจ้ะ ถุงบักใหญ่หนึ่ง แซ่บ เมนูนี้ไผก็เฮ็ดนำได้จ้ะ เมนูนี้เฮ็ดตามได้เนาะแม่เนาะ เฮ็ดได้ก็ง่าย แซ่บพร้อม เผื่อเบื่อใครกินปลากระป๋องนะแม่เนาะ แซ่บคือกัน โอ้ เริ่มเผ็ดได้แม่บัดนี้แม่
กิน
ถึงหน่วยพริก
แห้ง <laughs> ทั้งหอม
ถ้ามันมีไข่ซอยคือบ่แซ่บเลยนะแม่เนาะ มันบ่หอมเลยนะแม่เนาะ หอมแต่ผักหอมจ้ะ มีแต่ไข่เลยแซ่บ ยำพุดๆ หอมแต่ไข่ ดูเขาอยากจะเบิดได้แม่ แซ่บแฮงได้แม่ ผู้อยากกินแล้วน่าจะจัดแม่ชุดจ้ะ อยากไปแม่
แม่บ่น่ะหิวลูก แม่กินพร้อมน้องละ กินรอบเดียวรอบแลง ค่ำๆ จักหน่อย
จ้า <coughs> ในป่าหนึ่งได้แม่
จ้า ตอนนี้ไอ้ทักก็ไปตึกแหเฮ็ดคลิปกับไอ้ธนูเพิ่น นึ่งก็ได้เด้ลูก ปลาหลายตัวอยู่ สามสี่ตัวก็เท่าฝ่ามือเลยล่ะจ้า แผ่แล้วก็เท่าฝ่ามือ
ใส่น้ำแม่เนาะ
แม่น
ใส่น้ำวะ
นึ่งก็ได้ ปิ้งทอดก็ได้นะลูก ตัวใหญ่อยู่
ครับ
นึ่งกินกับแจ่วกับผักนั่นเองเนาะ เฮ็ดคลิปก็ได้
ไม่กินสิเบิดแล้วจ้ะ บัดนี้แซ่บแฮง แม่ นี่กระป๋องหนึ่งได้มีแม่ เอา
เดี๋ยวไว้น้องฟาง น้องฟางไป จ้า ให้กินยำ
ให้บ่อิ่มแม่ เมียเฮ็ดเพิ่มได้ว่าเข้ามาล่ะ
บ่ให้เฮ็ดของน้องฟางบ่ยำ น้องฟางไม่ยำ มันบ่อยากให้กินรสเผ็ดเนาะลูกเนาะ
จ้า เป็นปกติได้มา
จ้า ปีนี้น้องฟางบ่ทันได้เห็นแม่อยู่ปีนี้
น้องเห็นติแม่
<laughs> ไม่ได้ฝากความบอกออกมาหาลูกสาวอยู่ น้องฟางหันเห็นแม่อยู่ปีนี้
คิดฮอดแม่ติวะ ครับ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์กันละจ้า คลิปหน้าจ้า ไว้เจอ บ๊ายบาย